อุ้ยอีนังอะลูก
อื
อื่น
อืหน่อยเอา
เอาเอา
หน่อย
นายอื่นหน่อย เอ้าออดแล้ว
โอเคบอก
อื่นหน่อยวะลูก
โอเค
เขาเอิ้นนี่นังก็ไป เอ้า
อึ่งอ่างต้องเกี่ยวมาใส่
อือเนี่ย
อืมอืมอ่าน หึเขาเอิ้นอีหยังก็ลูก
อือ
อื่นโอ้มีหอดอื่นหน่อย
เอ้ย ทำแก่ขึ้น
อ่า ไป เอ้า สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีพี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะ หลังจากที่เมื่อวานเนาะมีฝนตกลงมานะคะ ฝนตกค่อนข้างที่จะแรงเลยแหละนะคะนี่ค่ะพ่อบ้านของเรานะคะ ก็เลยไปจับอึ่งนะคะ จับอึ่งอ่างมานะคะ ที่บ้านของเราก็เลยมีอึ่งอ่างนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอาหาร อีสานอาหารพื้นบ้านกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูต้มอึ่งกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปต้มอึ่งเนาะพี่น้องเดี๋ยวตาจะพาทุกคนนะคะ ไปเก็บเอา ยอดนะ เอายอดใบมะขามอ่อนนะคะ มาใส่ในต้มอึ่งค่ะสดน้ำร้อนๆแซ่บๆอร่อยๆกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปเก็บใบมะขามอ่อนกันเลยจ้า ได้แล้วค่ะ น้องวัตถุดิบของเรานะคะ ที่เราจะใช้ก็จะมีพริกแห้งพริกสดหอมแดงนะคะข่าตะไคร้นะคะ อันนี้ใบกะเพรานะคะ เป็นกะเพราขาวบางห่นกระเอิญผักอีตูไทยนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดด้วยพี่น้องนี่ค่ะ เดี๋ยวเราให้น้ำเดือดก่อนเราจะไปปรุงอีก ต้มใส่ในหม้ออีกทีนึงค่ะ นี่เนาะ
ใจ ไทย
ตะไคร้
แม่แม่หนู
หืมพ่อจะต้มยัง
ใช่
อุ้ยไข่ข่า หอมแดง <laughs> เอาเดี๋ยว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  เดี๋ยว นี่พริกพริก
พี่
เดี๋ยว
แม่หนูจะกินได้บ่จ้ะ
จ้าจ้าจ้า จ้าใบมะกรูด
ไปมาตูด
ใบมะขาม เอาใส่เถิน ใส่ลงไปเลย ส้มๆเปรี้ยวๆก็ไป น้ำเดือดก็สิมาเอาอึ่งใส่เลยบัดนี้จ้ะ อ่าปรุงรส ผงนัวผงชูรส ใส่ปลาร้าหรือว่าปลาแดกจ้า ว้าย นะคะพี่น้องเสร็จแล้วนะคะนี่หม้อกับกำลังเดือดเนาะ โอเคแล้วก็นี่ใบกะเพราของเรานะคะที่เราเก็บมา จ้า กินข้าวแลงกับอีหลาเด้อจ้า
ตัวยังกับพี่ดาวเยอะจ้า
ได้เห็น โอเคนะคะทุกคนวันนี้นะต่ายก็พาทุกคนนะคะมากินอาหารอีสานพื้นบ้านของเราอีกแล้วนะคะวันนี้ก็เมนูต้มอึ่งนะคะส่วนมากถ้าเป็นเมนูนี้นะคะชาวบ้านทางภาคอีสานจะรู้กันดีนะคะจะรู้จักกันดีเลยว่าถ้าวันไหนเนาะพี่น้องว่ามีฝนตกลงมาแรงๆแบบนี้นะคะก็จะมีอึ่งอ่างนะคะออกมาให้ชาวบ้านนะคะออกไปหาอยากหากินเนาะพี่น้องออกไปจับอึ่งนะคะเอามากินมาทำกินเป็นอาหารนะคะเราก็ทำกันแบบนี้หากินกันมาแบบนี้ตั้งแต่บรรพบุรุษเนาะเราก็ทำกันมาตลอดเลยนะคะโอเคนะคะวันนี้นะคะยังไงต่ายขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เราเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะขอบคุณทุกการ รับชมทุกการติดตามคลิปวิดีโอนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็รักใน บ้านหลังน้อยสวนเกษตรของเรานะคะยังไงวันนี้นะคะแต่ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ หนูกินอะไร ไหนทุกคนดูจิ โอ้ วันนี้หนูกินอะไร โอ้ บ๊ายบายค่ะ